ตอนที่อัดเสียงนี้แอดไม่สบาย เป็นหวัดนะคะ เสียงอาจจะขึ้นจมูก บางคำอาจจะทำให้ฟังไม่ชัด ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยู่เหวินเฮาไม่พูดไม่จา เพียงแค่ยื่นมือเช็ดหน้าผาก สายตาเหลือบมองดูเตา ถ่านไฟแรงมาก ทำให้จิตใจหงุดหงิดไปด้วย ท่านอ๋อง กี่คนกันแน่ อาซี่ร้อนใจมาก อยู่เหวินเฮายกมือบอกว่า เจ้าไม่ต้องเร่ง ข้าฟังได้ยินไม่ชัด หัวของหยวนชิงหลิง ค่อยๆพิงบนเก้าอี้กุ้ยเฟย ถอนหายใจเบาๆพร้อมพูดขึ้นว่า ตั้งใจฟัง อยู่เหวินเฮาย้ายเครื่องตรวจด้วยตนเอง ฟังทั่วทุกทิศ ฟังถึงที่สุด สีหน้าขาวซีด ยังไม่ตายใจ ตั้งใจฟังต่อ แต่สิ่งที่ได้ยินก็เป็นเช่นนี้แหละ ท่านอ๋อง หนึ่งคนหรือสองคนกันแน่ หยวนหยงอี้ก็ถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ จนจำไม่ได้แล้วว่าตนเองกลัวเขา อยู่เหวินเฮาเหงื่อไหลท่วมตัว ค่อยๆชูนิ้วขึ้นสามนิ้วพร้อมพูดว่า สาม สาม คนในห้อง นอกจากหยวนชิงหลิง ทุกคนต่างก็ร้องออกมาอย่างตกใจ แม้แต่ถังหยางกับสวีอีที่อยู่ด้านนอกประตู ต่างก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตู และก็ร้องตามขึ้นมา มีสิ่งของอะไรตกลงพื้น ตุบยังเสียงดัง ท่านอ๋อง สวีอีกับถังหยางรีบวิ่งเข้ามา ประคองอยู่เหวินเฮาที่เป็นลมอยู่บนพื้น บีบบีบนวดนวด จนในที่สุดอยู่เหวินเฮาผู้ขี้ขลาดก็ถูกหยิกจนฟื้นขึ้นมา อยู่เหวินเฮายืนขึ้นมาอย่างสั่นเทา มองดูหยวนชิงหลิง วินาทีนี้เขาแทบอยากจะตาย ทันใดนั้นเขาก็กระโดดขึ้นมา พร้อมพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่า เสด็จปู่ให้หยกมาสามลูกใช่ไหม เอากลับไปคืน รีบเอากลับไปคืนเขา ถังหยางรีบดึงเขาไว้พร้อมพูดขึ้น ท่านอ๋อง ท่านอย่าร้อนใจ นี่เป็นเรื่องที่ดี อยู่เหมือนเฮาแทบอยากจะกลืนกินถังหยาง จิตใจกระสับกระส่าย คำรามออกมาอย่างต่อเนื่องว่า เป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นเรื่องดีตรงไหน ข้านอนกับนางแค่ไม่กี่ครั้งเอง ก็ท้องสามคนแล้ว ไม่ เรื่องนี้ไม่สำคัญ ถึงแม้เรื่องนี้ก็สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ถังหยาง เจ้าเคยเห็นผู้หญิงท้องแฝดกี่คน แฝดคู่ก็อันตรายแล้ว อย่าว่าแต่แฝดสามเลย ยิ่งอันตราย เจ้ารู้ไหม แม่นมสีรีบดึงเขาไว้ พร้อมพูดขึ้นว่า เอาล่ะท่านอ๋อง อย่าพูดจาไม่เป็นมงคล ท่านทำให้พระชายาตกใจแล้ว อยู่เหวินเฮารีบหุบปาก หันไปมองดูหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงก็มีความคิดอยากจะตาย ดวงตาแดงก่ำ เหมือนกำลังจะร้องไห้ แต่ร้องไห้ไม่ออก อยากหัวเราะ ก็หัวเราะไม่ออก สับสนอย่างมาก อยู่เหวินเฮารู้สึกเจ็บปวดใจ เดินไปกอดนางไว้พูดปลอบด้วยเสียงเบาว่า ขอโทษ ขอโทษ ข้าดีใจมาก ข้าแค่กลัว ข้าแค่เป็นห่วง สมองของเขาสับสนอย่างมาก และก็พูดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะพูดปลอบอย่างไร หรือทำยังไงให้นางมีความสุขบ้าง หยวนชิงหลิงถอนหายใจเบาๆ ช่วงนี้นางถอนหายใจค่อนข้างบ่อยมาก แต่ความสามารถในการยอมรับของนางค่อนข้างดี เรื่องวิญญาณสามารถข้ามภพมาได้อย่างเหนือเชื่อนี้ นางยังยอมรับได้ ท้องแฝดสามจะเป็นอะไรไป ท้องแฝดสามจะเป็นอย่างไร ช่างซวยจริงๆ สวีอีกลับไม่เป็นกังวลเลยสักนิด เพียงแค่มองดูอยู่เหวินเฮาอย่างชื่นชม พร้อมพูดขึ้นว่า ท่านอ๋อง ท่านเก่งจัง ครั้งเดียวได้ถึงสาม อยู่เหวินเฮาอยากสับสวีอีให้ละเอียดเป็นหมื่นๆชิ้น ทุกคนต่างเงียบไม่พูดไม่จา แล้วก็เป็นอย่างที่อยู่เหวินเฮาพูด ไม่ใช่ไม่ดีใจ ดีใจอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ท้องแฝดสามเป็นมงคลอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นดั่งที่อยู่เหวินเฮาเป็นกังวล หากจะคลอดแฝดสาม เท่ากับเป็นการเอาชีวิตเข้าไปในประตูผีแล้วครึ่งหนึ่ง ต่อให้สุดท้ายแม่ปลอดภัย แต่ลูกทั้งสามก็ใช่ว่าจะปลอดภัยทั้งหมด อาจสามารถมีชีวิตได้เพียงคนเดียว สองคน หรืออาจไม่รอดทั้งสามคน นี่ใช่ว่าพวกเขาเป็นกังวลไปเรื่อย ความจริงแล้วเคยมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ อีกอย่าง หากเป็นแฝดสามจริง เริ่มตั้งแต่อายุครรภ์เจ็ดเดือน ก็ต้องนอนติดเตียงแล้ว หยวนชิงหลิงถอนหายใจ พร้อมพูดขึ้นว่า เรื่องนี้ยังไม่ต้องบอกคนในวัง นางตั้งใจให้หมอหลวงกลับไปก่อน ค่อยเอาเครื่องฟังเสียงหัวใจออกมา หยวนเฮาค่อยๆโอบกอดนางไว้พร้อมพูด หากภายในวังรู้เรื่อง จะต้องส่งคนแล้วคนเล่ามาเฝ้าดูแน่ เจ้าอย่าคิดว่าจะได้หายใจสะดวกเลย พระชายา ท่านแน่ใจแล้วจริงๆหรือ แม่นมสีถามขึ้น นางจ้องมองดูเครื่องตรวจฟังเสียงหายใจพร้อมพูดขึ้นว่า สิ่งของนี้สามารถฟังรู้ว่าข้างในมีกี่คนจริงๆหรือ อย่างน้อยก็แม่นยิ่งกว่าหมอหลวงจับชีพจร หยวนชิงหลิงพูดขึ้น หยวนเฮาเฝ้ามองดูนาง เหมือนกับมองดูสิ่งของล้ำค่า ฮ่า แผนการแย่งชิงบัลลังก์ แผนการแก้แค้นอะไรก็ไม่สำคัญแล้ว ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปกป้องนาง จะให้คลาดสายตาไม่ได้เลย เขาใช้สวีอีกลับไประดมพลทหาร มาเฝ้าหอสิงหนิงทั้งด้านหน้าด้านหลังไว้อย่างแน่นหนา ยังส่งคนไปตรวจเวรยามตรงประตูด้านหน้าด้านหลังอีกหลายคน หากพบบุคคลน่าสงสัยให้จับตัวไว้ทันที เขายังสั่งกำชับมันเอ๋อกับอาซี ห้ามไปจากพระชายาพร้อมกันเด็ดขาด จะต้องมีหนึ่งคนคอยเฝ้านางไว้ เมื่อสั่งการทุกอย่างแล้ว เขาก็นั่งอยู่ด้านข้างหยวนชิงหลิงอย่างหนักใจ จับมือของนางไว้ พร้อมมองดูนางอย่างไม่พูดไม่จา หยวนชิงหลิงมองดูเขา พร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่า เจ้าไปทำงานของเจ้าเถอะ อย่าเอาแต่อยู่กับข้าที่นี่ เสด็จพ่อรู้เข้าจะโกรธเจ้าอีก เขาให้ข้ามาเฝ้าเจ้า วันละสามมื้อ หยวนชิงหลิงพูดขึ้น เจ้าห้า เขาเป็นฮ่องเต้ เจ้าจะไม่เชื่อฟังเขาไปตลอดไม่ได้ เขาให้เจ้ามาอยู่เป็นเพื่อนข้า นั่นเป็นเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือด หากเจ้าหน้าไหว้หลังหลอก เขาจะไม่พอใจ อยู่เหมือนเฮาจะไม่รู้หรือ ที่จริงเขารู้จักเสด็จพ่อเป็นอย่างดี ไม่เชื่อฟังเป็นบางครั้งได้ แต่จะท้าทายอำนาจของเขาไม่ได้เด็ดขาด ในเมื่อเขาโกรธขึ้นมาจริงๆ ก็เหมือนสิงโตโกรธ ไปทำงานของเจ้าเถอะ ข้าไม่เป็นไร หยวนชิงหลิงเอามือประสานกับนิ้วมือของเขา คิดถึงคำพูดประโยคนั้นของเขา แล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ และพูดขึ้นว่า ใช่ ยังมีอีกเรื่อง เรื่องแฝดสาม ระหว่างตั้งครรภ์แล้ว โดยรวมแล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมาก แววตาอยู่เหมือนเฮา แวววาว พูดขึ้นด้วยเสียงแหบว่า หากสามารถทำให้พวกเจ้าปลอดภัย ชั่วชีวิตนี้ไม่ต้องคิดก็ไม่เป็นไร จริงหรือ หยวนชิงหลิงมองดูเขา จริง หยวนเฮาพูดขึ้นอย่างจริงจัง หยวนชิงหลิงหัวเราะ ตาคิ้วฉายแววซาบซึ้ง พร้อมพูดขึ้นว่า ไปเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมา เฮ้อ ไม่วางใจ หยูเหวินเฮาพูดขึ้นด้วยเสียงเบา แบบนี้เจ้าทำให้ข้าค่อนข้างลำบากใจ เขาจ้องมองดูนาง โน้มตัวจูบพิษบนหน้าผากหนึ่งที จากนั้นก็ลูบหน้าท้องของนาง พร้อมพูดอย่างขมขื่นว่า สวีอีพูดถูก ทำไมข้าถึงได้เก่งขนาดนี้ ครั้งเดียวได้ถึงสามคน เขาทุกข์ใจมาก ภายในใจทุกข์ระทมอย่างที่สุด พวกเขาอยู่ด้วยกันยังไม่นาน นางก็ตั้งครรภ์แล้ว และครรภ์ก็ปกติ ทำให้ชีวิตที่มีความสุขของเขาเกิดความผิดพลาดขึ้น ตั้งแต่ตั้งครรภ์ก็มีแต่เรื่องตกอกตกใจ ไม่เคยมีชีวิตที่สงบสุข ตอนนี้ตอนกลางคืนไม่มีนางนอนข้างเคียง ทำให้รู้สึกว่าภายในห้องเงียบเหงาว่างเปล่า เขาไม่อยากกลับไปเลยสักนิด ที่ที่ไม่มีนางเหมือนไม่ใช่บ้าน อยู่ต่ออีกสักพัก เขาค่อยจากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ บอกคนในวังไม่ได้ แต่ฮูหยินใหญ่เคยคลอดบุตรหลายคน นางมีประสบการณ์ ดังนั้นแม่นมสี่เห็นว่าควรที่จะบอกฮูหยินใหญ่ หยวนจิงหลิงก็เห็นด้วย ฮูหยินใหญ่ค่อนข้างเข้มแข็ง ไม่ได้เป็นลมล้มพับ เพียงแค่เบิกตาโตมองดูหยวนจิงหลิงอยู่เนิ่นนาน ค่อยพูดเล็ดลอดไรฟันว่า ดี หลังจากนั้นฮูหยินใหญ่กลับไปภายในห้อง สั่งให้ซุนมามาหาตำรา ดูพวกที่บันทึกเกี่ยวกับแฝดสาม มีประสบการณ์อะไรแนะนำบ้าง จากนั้น นางตามหมอหลวงเฉามาขอคำแนะนำอย่างอ่อนน้อมว่า หมอหลวงข้ามีเรื่องหนึ่ง อยากที่จะขอคำแนะนำ หมอหลวงเฉาให้ความเคารพฮูหยินใหญ่อย่างมาก จึงพูดขึ้น เชิญฮูหยินใหญ่ตรัสสั่ง ฮูหยินใหญ่ยิ้มหอมพูด ข้ามีลูกพี่ลูกน้อง หลานสาวของนางตั้งครรภ์ หมอบอกว่าเป็นแฝดสาม เจ้าว่าตั้งครรภ์แฝดสาม จะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง หมอหลวงเฉาหัวเราะ พร้อมพูดขึ้น งั้นต้องขอแสดงความยินดีกับญาติของฮูหยินใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอท่านไหนที่เก่งกาจขนาดนี้ สามารถตรวจรู้ว่าเป็นแฝดสาม ฮูหยินใหญ่พูดขึ้น เป็นหมอท้องถิ่น ก็ไม่ได้แน่ใจทั้งหมด แค่อาจจะเป็นไปได้ นางก็เลยตื่นเต้นขึ้นมา หมอหลวงเฉาพูดว่า เห็นควรที่จะต้องตื่นเต้นจริง เป็นท้องแรกหรือ เป็นท้องแรก ฮูหยินใหญ่พูดขึ้น หมอหลวงเฉาบอก ขั้นแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องบำรุงร่างกายอย่างดี เดินออกกำลังกายอย่างเหมาะสม แต่ก็จะมากเกินไปไม่ได้ พอเหมาะสมก็พอ หลังจากหกเจ็ดเดือนแล้ว หากร่างกายรู้สึกหนัก ก็จะเดินอีกไม่ได้ ต้องนอนพักผ่อน และก็ต้องคอยระวังความเปลี่ยนแปลง เพราะครรภ์แฝดมักจะแท้งง่าย หากมีกำลังในช่วงแปดเดือนกว่า ในจวนควรที่จะมีหมอเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ต้องใช้จ่ายมากหน่อย ก็ควรที่จะจ่าย ยาเร่งคลอดก็ต้องเตรียมไว้ก่อน เตรียมคนไว้ เมื่อคลอดแฝดสาม คนท้องจะไม่มีแรง จะต้องดื่มน้ำซุปโสมเพื่อประทังลมหายใจ และค่อยทำคลอดต่อ คนแรกยังดีหน่อย คนที่สอง คนที่สาม อาจจะเกิดสถานการณ์ต่างๆ เด็กอยู่ในท้องนานเกินไป ง่ายต่อการขาดลมหายใจ เพราะฉะนั้นหากมีกำลังทรัพย์ ควรที่จะเตรียมหมอเด็กไว้คนหนึ่งจะดีที่สุด เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือได้ตลอด และที่สำคัญที่สุดก็คือ คนท้องเมื่อคลอดแฝดสาม ก็จะทำให้เสียเลือดมาก ผู้หญิงใหญ่ก็เคยคลอดลูก น่าจะรู้ว่าคนท้องที่เสียเลือดมาก อันตรายแค่ไหน หากทนไม่ไหว นั่นก็คือถึงแก่ชีวิต ตอนที่กระหม่อมยังหนุ่ม เคยตามอาจารย์ไปช่วยคนท้องแฝดสามคนหนึ่ง เฮ้อ น่าสงสารอย่างมาก แม่ลูกสี่คน ไม่รอดสักคน ทารกทั้งสาม ล้วนเป็นชาย ดำคล้ำไปทั้งตัว เพราะขาดอากาศหายใจจนขาดใจ คลอดไม่ออก หมอหลวงเฉาพูดจบ มองเห็นฮูหยินใหญ่นิ่งอึ้งจึงถามขึ้นว่า ฮูหยินใหญ่ ท่านไม่สบายหรือ ท่านเหงื่อไหลท่วมตัว สีหน้าขาวซีด ฮูหยินใหญ่เพียงแค่สีหน้าขาวซีดหรือ หัวใจก็ขาวซีดไปหมดแล้ว ตัวอย่างที่หมอหลวงพูดพวกนั้นล้วนเหมือนความจริง กลายเป็นภาพที่ปรากฏวนเวียนไว้ในหัวสมองของฮูหยินใหญ่ ฮูหยินใหญ่เอาใบหน้าของหยวนชิงหลิงแทนใบหน้าของคนท้องคนนั้น ตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น ฮูหยินใหญ่ ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ หมอหลวงเฉาเห็นนางเหมือนถูกครอบงำจึงร้องขึ้นอีกครั้ง หางตาของฮูหยินใหญ่ค่อยๆแน่นิ่ง มองดูหมอหลวงเฉาที่พูดจนริมฝีปากค่อนข้างแห้ง นางยิ้มด้วยสีหน้าขาวซีดพร้อมพูดขึ้นว่า เตาไฟลุกโชนเกิน ทั้งร้อนทั้งอึดอัด ค่อนข้างไม่สบาย เตากลายเป็นแพะรับบาป งั้นก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศ ต้องถ่ายเทอากาศบ้าง หมอหลวงพูดขึ้น แต่เขากลับรู้สึกว่าไม่ร้อน บางทีห้องนี้อาจจะไม่ได้เจอแสงแดดมานาน รู้สึกหนาวมากกว่า หมอหลวงเฉาพูดต่อ แฝดสามนี้มีให้เห็นได้น้อย หากสามารถรอดมาได้ทั้งหมด นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ฮูหยินใหญ่ถามขึ้น งั้นหมอหลวงเคยได้ยินไหมว่าแฝดสามสามารถคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย หมอหลวงพูด แผ่นดินกว้างใหญ่จะต้องมีอยู่แล้ว ฟ้าสวรรค์จะปกป้องคุ้มครองคนมีบุญ ฮูหยินใหญ่ไม่ต้องกังวล บอกให้ลูกพี่ลูกน้องของท่านวางใจ นี่ถือเป็นเรื่องที่ดี แววตาฮูหยินใหญ่สั่นไหวเป็นประกาย มองดูหมอหลวงเฉาพร้อมพูด ฮ่องเต้มีรับสั่ง ให้เจ้ามาดูแลพระชายาที่จวนเจ้าพญาจิ้ง หากข้าบอกเจ้าว่า คนที่ตั้งครรภ์แฝดสามก็คือพระชายา หมอหลวงเจ้า ตึง ดังขึ้น หมอหลวงเฉาเหลือกตาโตล้มลงไป ฮูหยินใหญ่กับซุนมามามองตากันแล้วก็ถอนหายใจ หมอหลวงเฉาไม่ได้เป็นลม แค่มือเท้าเย็นชา เจ็บ ปวดบวม เมื่อย โดยรวมแล้วไม่ค่อยดี ไม่สามารถนั่งดีๆได้ เขาเอามือทาบอกสูดหายใจแรงหลายที มองดูฮูหยินใหญ่พร้อมกับพูดขึ้นอย่างยากลำบากว่า ฮูหยินใหญ่ ท่านพูดความจริงหรือ ฮูหยินใหญ่ค่อยหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่า หมอหลวง หน้าผากท่านเต็มไปด้วยเหงื่อ ร้อนมากหรือ หมอหลวงเช็ดเหงื่อพร้อมพูดขึ้น ยังดี ยังดี ฮูหยินใหญ่พูดว่า หมอหลวง เรื่องนี้พระชายาสั่งไว้ว่าห้ามบอกเจ้า แต่ข้าไม่วางใจ เจ้าเป็นหมอหลวง ดูแลอยู่ข้างกายนาง หากเจ้ารู้จะได้คอยระวังตักเตือน ตั้งแต่ข้ารู้ ในใจก็ไม่เคยสงบสุข ตั้งแต่วันนี้จนถึงนางคลอด ก็คงไม่ได้นอนหลับอย่างสงบสุขแล้ว หมอหลวง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าก็อย่าคิดที่จะได้นอนหลับสบายเลย ทำไมเจ้าถึงดูไม่ดีใจเลย พระชายาไม่มีบุญนี้หรือ เมื่อกี้เจ้ายังพูดว่าให้ข้าบอกลูกพี่ลูกน้อง ทำใจให้สบายไม่ใช่หรือ ปากหมอหลวงเฉากระตุกสองสามที ฉีกยิ้ม พร้อมพูดขึ้นอย่างยากลำบากว่า ดีใจ ดีใจ พระชายามีบุญมาก จะปลอดภัยอย่างที่สุด ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เอาล่ะ งั้นก็ดี มีคำพูดหมอหลวงเช่นนี้ ข้าก็วางใจ เพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับพระชายากับซื่อจื่อ หัวของหมอหลวงก็จะหลุดออกจากบ่า หมอหลวงจะต้องคอยปกป้องดูแลพระชายาให้ปลอดภัย ตึง ดังขึ้น คราวนี้หมอหลวงเฉาเป็นลมไปแล้วจริงๆ ฮูหยินใหญ่เห็นเขาเป็นลมไปแล้วจริงๆ ค่อยเรียกซุนมามาไปหยิกเขา ช่วงนี้คนที่ถูกหยิกจุดเหลินจงค่อนข้างเยอะอยู่นะ หมอหลวงตื่นขึ้นมา ร่างกายชาไปกว่าครึ่ง มองดูฮูหยินใหญ่ด้วยสีหน้าขมขื่น ใครเป็นคนตรวจรู้ว่าเป็นแฝดสาม ใครกันที่มีความสามารถขนาดนี้ พระชายาเอง หมอหลวงค่อยๆคลานขึ้นมาพร้อมพูด ไม่ได้ เรื่องนี้จะต้องทูลฮ่องเต้ ฮูหยินใหญ่อมยิ้มพร้อมพูดขึ้น หมอหลวงท่านรู้หรือ หมอหลวงอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่า เรื่องนี้ หากพระชายาตรวจผิดล่ะ หากไม่ใช่แฝดสามล่ะ เท่ากับท่านกระทำผิดโทษฐานทูลความเท็จใช่ไหม ฮูหยินใหญ่พูดเตือน เรื่องนี้ ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นมาอีกว่า ตอนนี้แฝดสามไม่สามารถตรวจรู้ผล ฮ่องเต้ไม่โทษเจ้า ยังไงใครจะไปคิดว่าพระชายาจะมีบุญขนาดนี้ ครั้งเดียวสามารถตั้งครรภ์เป็นแฝดสาม ช่างน่าเหลือเชื่อและน่ายินดี ตอนนี้หมอหลวงเฉาไม่มีความคิดเห็นอะไรแล้ว ลังเลอยู่สักพัก มองดูฮูหยินใหญ่อย่างเศร้าโศก พร้อมพูด งั้นก็ทำตามความหมายของฮูหยินใหญ่คือ ก็ต้องปิดบังไว้ก่อน รอเมื่อเจ้าสามารถตรวจชีพจรแล้วรู้ว่าเป็นแฝดสาม ค่อยทูลฮ่องเต้ แต่ระหว่างนี้หมอหลวงจะอยู่เฉยไม่ได้ หาตำราแพทย์ก็ดี ตำราโบราณก็ดี ขอคำแนะนำจากอาจารย์ของเจ้าก็ดี จะต้องหาวิธีที่ดีที่สุดมาดูแล ให้พระชายาคลอดแฝดสามออกมาได้อย่างปลอดภัย หมอหลวงเฉาถอนหายใจ ฮูหยินใหญ่ ข้าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด มีคำพูดประโยคนี้ของหมอหลวง ฮูหยินใหญ่ค่อยโล่งอกหน่อย ฮูหยินใหญ่หันข้าง ใบหน้าเผยรอยยิ้มกว้าง หมอหลวง ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องของพระชายา หมอหลวงอยากที่จะเอามืออุดหูและตะโกนพูดว่า ข้าไม่ฟัง ข้าไม่ฟัง แต่ความจริงแววตาอันเจ้าเล่ห์ของฮูหยินใหญ่ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นแววตาที่วางแผนไว้แต่แรกแล้ว เขาที่เป็นคนเรียนหมอ ไม่สามารถเอาชนะนักสู้ปรมาจารย์พวกนี้ได้ เฮ้อ รังแกคนคนซื่อสัตย์ หลังจากหมอหลวงไปจากเรือนฮูหยินใหญ่ ก็หันหน้าเข้าไปคลุกอยู่ในห้องหนังสือ อดอาหาร อดหลับอดนอน เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ครั้งนี้หากสามารถทำให้ทั้งสี่แม่ลูกปลอดภัย เขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทันที ไม่ว่ายังไง ต่อจากนี้ไปอีกสิบแปดปี ก็จะได้เป็นฮีโร่อีกคน เขามักจะเอามือไขว้หลัง แล้วก็ไปเดินเล่นแถวหอสิงหนิง ดวงตาทั้งคู่ สว่างไสวเป็นประกาย อาซี่กับเหมินเอ๋อมองดูเขาอย่างแปลกประหลาด หมอหลวงท่านเป็นอะไรหรือ ทำไมถึงชอบมาเดินเล่นแถวนี้ อาซี่ถาม พระชายาทานอาหารหรือยัง ทานมากน้อยแค่ไหน ทานแล้ว ทานโจ๊กไปหนึ่งถ้วย ทานสามถ้วย หมอหลวงพูดขึ้นด้วยเสียงดัง เจ้าอยากให้พระชายาอิ่มตายหรือ อาซี่หัวเราะ หมอหลวงได้ยินคำว่าตาย หัวใจเต้นรุนแรง เส้นเอ็นนูนขึ้น พร้อมพูดขึ้นว่า ห้ามพูดไปเรื่อย